สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็จะพามาเพิ่มยอดถูกใจและผู้ติดตามในแฟนเพจ Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ search คำว่า KM Social ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ มี Facebook มี TikTok มี IG มี YouTube มี Twitter แล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับFacebook ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มถูกใจบวกแฟนเพจในFacebook ตรงนี้นะคะ แล้วก็บริการตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราอันแรกตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรา เปิดเพจขึ้นมาเลยนะคะ คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะนำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่จำนวนนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่ม 100 ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด แล้วกดส่งเลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยค่ะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้ง รับโบนัสทันที 5% เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปด้วยนะคะ ก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้แล้วกดจ่ายเลย สามารถสแกนจ่ายไปได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนคริปโตค่ะก็จะเป็นขั้นต่ำ100 บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้ง รับโบนัสทันที 5% เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปค่ะ ส่วนข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเราค่ะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดนะคะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปค่ะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานนะคะ อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรใส่รหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปใส่ข้อความแล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปนะคะ ขออภัยค่ะ เมนูต่อไปค่ะ ก็จะเป็น เมนูแนะนำเพื่อนนะคะเราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะเราก็จะรับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก 3% ด้วยนะคะอันต่อไปค่ะเป็นบริการทั้งหมดค่ะในตรงนี้ค่ะก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดไว้ให้เราแล้วนะคะเราก็สามารถเลื่อนอ่านได้เลยค่ะในตรงนี้ค่ะก็จะบอกราคาต่อ 1,000 ค่ะบอกคำสั่งซื้อขั้นต่ำค่ะบอกคำสั่งซื้อสูงสุดเนาะแล้วก็บอกคำอธิบายไว้ด้านหลังตรงนี้นะเราก็สามารถคลิกคำว่าดูตรงนี้แล้วก็อ่านได้เลยนะคะหรือว่าหาบริการไหนไม่เจอก็สามารถพิมพ์ค้นหาข้างบนตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันค่ะ ไปดูยอดถูกใจและผู้ติดตามเนาะตอนนี้ยอดถูกใจอยู่ที่ 88 นะคะยอดผู้ติดตามอยู่ที่ 92 คนเนาะตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราขอรีหน้าจอก่อนนะ ก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะยอดถูกใจนะคะก็ขึ้นมาเป็น188แล้วค่ะแล้วก็ยอดผู้ติดตามก็ขึ้นมาเป็น192 คนกันเลยค่ะก็ถือว่าขึ้นมาให้เราไวมากๆเลยนะคะเป็นบริการที่ดีมากๆเลยค่ะลองเข้ามาใช้กันดูนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะหากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ